หลวงปู่ขาวท่านก็ยิ้มรับเหมือนเดิม ยกขันข้าวนั้นขึ้นมาบริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่ง ก็ทำในสิ่ง ที่ผู้ชายคนนี้ไม่คาดคิดก็คือเปิบข้าวในขันฉัน โดยที่ชายผู้นั้นก็มองด้วยความทึ่งในความกล้า เมื่อไม่รู้ว่าวิชาของใครดีกว่ากันเขาก็ลองดูใหม่ ด้วยการถวายน้ำให้ท่านท่านก็นำขันใส่น้ำมาพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็บอกว่าโยมไม่กลัวบาปกรรมหรือยังไงที่กล้าเอาน้ำสกปรกมาให้อาตมาฉัน ไม่ไม่สกปรกหรอกครับน้ำผลจากโอ่งที่บ้าน ทำไมจะไม่สกปรกดูสิเห็นไหมนะ แล้วท่านก็เทน้ำลงพื้นปรากฏว่าเป็นหนอนกระดึบคานยัวเยียเต็มไปหมด เล่นเอาชาวบ้านที่เห็นต่างก็อัศจรรย์ใจไปตามๆกัน เสร็จแล้วก็นิมนต์ให้ท่านอยู่ที่หลักสี่สร้างวัดขึ้นมาให้ท่านจำพรรษาเพื่อที่ว่าต่อไปชาวบ้านจะ ไม่ต้องเดินทางไกลไปทำบุญฟังเทศน์ถึงวัดดอนเมือง ที่แรกท่านปฏิเสธไม่รับนิมนต์แต่เมื่อญาติโยมบอกเหตุผลให้ท่านทราบว่า จะได้ขอให้ท่านช่วยเหลือชาวบ้านธรรมดาจะได้อุ่นใจขึ้นมาบ้างท่านก็รับนิมนต์เพราะเห็นแก่ชาวบ้านตาดำๆแล้วก็เป็นเจ้าวาดองค์แรกของวัดหลักสี่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วก็เป็นความจริงตามคำพูดของชาวบ้าน มีคนถูกไสยดำหรือไม่ก็เจ็บไข้ได้ป่วยไปให้ท่านรักษาอยู่เป็นประจำไม่ได้ขาด ท่านก็ช่วยเหลือทุกราย แต่ที่ร้ายแรงที่สุดก็คือรายของผู้หญิงสาวที่มีชื่อว่าสำรวย สำรวยนี่เป็นสาวแรกรุ่นแห่งทุ่งบางเขนเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆร่วมท้องทุ่งทั้งตำบล เธอไม่ได้สนใจใยดีใครเนื่องจากเธอมีคนรักอยู่แล้วเป็นไอ้หนุ่มอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ก็เล่นเอาเป็นที่อิจฉาของหนุ่มๆทั้งบางซึ่งต่างก็ผิดหวังไปตามๆกัน มีไอ้หนุ่มลูกเศรษฐีพยายามตามตื้อแต่เมื่อสาวสำรวยไม่ยอมเล่นด้วย ความรักก็กลายเป็นความแค้นแสนชั่วร้ายในเมื่อตัวเองไม่ได้ตัวสำรวยตามที่หวัง คนอื่นก็อย่าหมายจะได้ไป มันก็คิดวางแผนที่จะฆ่าสำรวยเพื่อไม่ให้ตกไปเป็นของคนอื่น ถ้าจะฆ่าด้วยตัวเองหรือจะจ้างคนอื่นฆ่าด้วยอาวุธก็กลัวกฎหมายบ้านเมือง เพราะฉะนั้นก็ต้องฆ่าด้วยไสยดำคือเสาะหาคนมีวิชามาฆ่าให้ได้ เพียงไม่นานไอ้หนุ่มคนนี้ก็ไปเจอหมอไสยศาสตร์เดรัจฉานวิชา เป็นแขกที่เลื่องลือกันว่ามีวิชาไสยดำไม่เป็นสองรองใคร ก็ตกลงว่าจ้างให้มาฆ่าสาวสำรวยผู้มี หน้าตาเป็นโทษสมบัติด้วยเงินหนึ่งชั่งโดยการปล่อยไสยดำเข้าร่างปลิดชีวิตให้ดับดิ้นอย่างทรมาน หมอไสยศาสตร์เดรัจฉานวิชาประตกปากรับคำแล้วก็ทำพิธีปล่อยไสยดำเข้าร่างสำรวยแห่งทุ่งบางเขน ไม่นาน สาวเจ้าก็เกิดเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายขึ้นมาทันตาเห็น